บินและอวกาศแห่งชาติหรือ นาซา ของสหรัฐนะครับ ที่เผยแพร่ภาพภูมิทัศน์แบบพาโนรามาของดาวอังคารที่ได้มาจากกล้องที่ติดกับยานสำรวจดาวอังคาร ที่เรียกว่า Curiosity ครับ ภาพถ่ายภูมิทัศน์แบบพาโนรามาหรือภาพมุมกว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา ได้มาจากตอนที่ยาน Curiosity ของ NASA เคลื่อนตัวไปตามเชิงเขาของภูเขาสูง ห้า กิโลเมตร บริเวณแอ่งเกล ซึ่งเป็นจุดที่ยานสำรวจ Curiosity ร่อนลงจอดเพื่อทำภารกิจสำรวจพื้นผิวดาวอังคาร ภาพพาโนรามาที่ถ่ายได้จากกล้องบนตัวยานสำรวจ Curiosity เป็นภาพขาวดำ ถ่ายไว้ในช่วงเช้าและบ่ายของวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา องค์การ นาซา อธิบายเพิ่มเติมว่าทีมงานของ นาซา นำภาพภูมิทัศน์ขาวดำมาแต่งภาพเติมสีสัน และคำอธิบายประกอบส่วนต่างๆที่ปรากฏในภาพ สำหรับยานสำรวจ Curiosity ร่อนลงจอดที่ปากปล่องหรือแอ่งเกล บนดาวอังคารเมื่อวันที่ หก สิงหาคม คศสองพันสิบสอง หรือเมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อน และยังอยู่ระหว่างทำภารกิจสำรวจพื้นผิวดาวอังคาร